ย มาเลย มาเลยว้ายทอทหารอดทนทอทหารอดทนเร็วๆ <laughs> เจ็บตูดไหม
เจ็บหนูเจ็บแต่จ๋า
เออมันสูงมากเลยลูกฮะ
เจ็บหนูเจ็บเจ็บจ๋า
เราเจ็บแต่ขาเหรอลูก
โอ้ยไม่เจ็บเลยเจ็บนะ
หืมอะไร
ดูตอนแรกนะตอนแรกเจ็บนะ
ไม่แตก
จ๊ะ
หมากับอิจฉาเด้อเล่นกับเด็กน้อยอะ
โอ้ยไม่เจ็บดู
แล้วหมามันอิจฉา
แม่เจ็บดูแม่ดู
ครับ เป็นแผลไหม
ไม่เจ็บแถวนี้มันดูที่เจ็บจิต
อ๋อ มันเป็นแผลเออ
มันดูที่เจ็บจิต
อ่าเออ เออ
อุ้ยเจ็บต้นไม้เนี่ย
เออ ต้นไม้ทอทหารอดทน
ย่า
โอ้ทำภารกิจอ่าอย่าเออ
จะหนูตอนนี้
ซุ่มยิง ซุ่มยิงทอทหารอดทนซุ่มยิง
ตอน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 หนูตอนอยู่นะปูนั้น
อ่า
ปูนยาว
ยาว
ปูนยาวแยะก็จะป้อนมา
อืม เอาเอาจะพังไหมอ่า
มึงลิ
อืมแย่งกัน แย่งปืนกันกับต้นกล้า
ขึ้นไป ขึ้นไปยิงปืน
พอทหารอดทนเอาทหารอดทน เด็กน้อยก็ว่าเป็นทหารเนอะโอ้ย
เอา อวยปืนลงมายิงแม่มึง
ยิง
พิ้ว
ปัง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 
แต่นี่หนูหนูไหว
อืมตั้ง
เออมันหายไปไหนอะลูก
เอาหนูอยู่นะไม่กินนะ
อ๋อ
นัวนัวไม่กินนะเอาคนไก่
ซุ่มยิง ซุ่มยิง ทหารอเมริกามาแล้ว ซุ่มยิง ซุ่มยิง เร็ว ซุ่มยิง ตายไส้แตกไปเลย เอาซุ่มยิงอ่าปืน ปืน ปืนมันหล่นมาแล้ว ปืนทหาร โอ้ my god อ่ะซุ่มยิงมัน เอาให้ตายไปเลยคนนั้นน่ะเออตาย ตายแล้วตะพลทหารคนนั้นน่ะ ตายแล้ว
เราจะตายแล้วเนี่ย
ฮะ
แม่มันหยุดอุ้ยมันจริงจริงมันเจ็บโอ้
ไปแล้วนะ ภารกิจต่อไปก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะ
ก่อนตั้มย่า
อ่า